พ่อนิ่มเครียดน้องต่อหายไป สงสารนิ่มลูกสาวถูกคุ้ยประวัติ ยังเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะต่างก็เกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์คล้ายกับคดีของน้องชมพู่บ้านกกอก จากกรณีการหายตัวไปของเด็กชายต่อศักดิ์แสงสว่างหรือน้องต่อวัย8 เดือน หายไปอย่างปริศนาจากบ้านพัก โดยล่าสุดสำนักข่าวได้เผยว่าคุณตาประสานเป็นคุณตาของน้องต่อเป็นคุณพ่อของนางสาวนิ่ม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณตาเริ่มเครียดเพราะว่าหลานหายไป และเรื่องที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่าชีวิตลูกสาวถูกขุดคุ้ยขึ้นมา ตอนนี้สงสารลูกเพราะตอนนี้สายตาของชาวบ้านเริ่มมองลูกสาวเป็นคนไม่ดี อยากเจอหลานเร็วๆ เรื่องจะได้จบสักที อีกประเด็นหนึ่งที่ว่าตำรวจจะมีการออกหมายจับใครที่เกี่ยวข้องในพุทธพ่อของเด็กหรือเปล่า มีข้อมูลย้อนหลังเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการค้าประเวณี คุณตาประสานบอกว่าเคยเจอนายพุทธพ่อของน้องต่อตามใบเกิดนายพุทธยอมรับว่าเคยพานิ่มไปขายบริการ พอทราบความจริงก็รู้สึกช็อกมาก ตอนเจอที่โรงพักก็ถามเขาว่าเป็นผัวเป็นเมียทำแบบนี้ได้อย่างไร เขาตอบกลับสั้นๆว่ามันเป็นเรื่องนานแล้วพ่อ พอรู้ความจริงโกรธทั้งพุทธทั้งนิ่ม แต่เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้คุยกับลูกสาวโดยตรง แต่เชื่อว่านิ่มทำลงไป เพราะเชื่อนายพุทธ พ่อบอกว่าถ้าไม่มีคดีน้องต่อหายก็ไม่รู้เลย ไม่รู้เรื่องแจ้เลย พ่อยังตกใจไม่หายเรื่องที่น้องต่อเป็นลูกของแจ้ ล่าสุดบิ๊กโจ๊กเผยพิรุธนิ่มแม่น้องต่อหลังพบสิ่งผิดปกติเต็มๆ จากกรณีน้องต่อเด็กชายวัย8 เดือน หายตัวไป จนเป็นที่สงสัยว่าน้องหายตัวไปได้อย่างไร ใครพาไป แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ล่าสุดนิ่มแม่น้องต่อรับสารภาพว่าเป็นคนนำลูกทิ้งลงในแม่น้ำ โดยก่อนหน้านี้จากการสอบปากคำของแม่เด็กทำให้ทราบว่าแม่เด็กออกมายอมรับแล้วว่าโกหกบางประเด็น เจ้าตัวยอมรับว่าชายเสื้อเหลืองไม่มีอยู่จริง และสิ่งที่บ่งบอกว่าแม่ให้การเท็จ เห็นได้ว่าสิ่งที่พูดไปบางอย่างนั้นเป็นเรื่องโกหก ต้องพูดความจริงออกมาให้ได้ เพราะคนเป็นแม่ต้องทราบว่าลูกหายไปไหน ขณะที่ทางตำรวจก็กำลังไล่ถามในทุกประเด็นน้ำหนักอยู่ที่แม่เด็กต้องทราบว่าเด็กหายไปไหน ตัวแม่เด็กเองที่จะรู้จะให้น้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่แม่เด็กคนเดียว โดยเราจะใช้วิธีการสอบสวนตามปกติทำให้เจ้าตัวออกมายอมรับเองว่าชายเสื้อเหลืองนั้นไม่มีอยู่จริง แต่ในเรื่องของการมีชีวิตอยู่หรือไม่แม่เด็กไม่ได้บอกแต่รับสารภาพว่าชายเสื้อเหลืองไม่มีอยู่จริง ส่วนเรื่องการอำพรางยังไม่ฟันธงเมื่อเจ้าตัวตอบว่าไม่มีคนใส่เสื้อเหลืองแสดงว่าเด็กไม่ได้ถูกลักพาตัวไป จึงให้น้ำหนักไปทางแม่เพียงคนเดียว ซึ่งล่าสุด นิ่มแม่น้องต่อก็ยอมรับสารภาพแล้วว่าเป็นคนนำลูกไปทิ้งลงในแม่น้ำ นิ่มไม่รอดโดนหลายข้อหาหลังสารภาพโยนน้องต่อทิ้งลงแม่น้ำ จากกรณีที่นิ่มออกมาสารภาพว่าเป็นคนนำน้องต่อไปทิ้งลงแม่น้ำ โดยหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจมีข้อมูลทางโทรศัพท์ข้อมูลการโทรเข้าออกยืนยันตรงกันนางสาวนิ่มได้หายไปในช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5และคำรับสารภาพของพี่สะใภ้ ว่านางสาวนิ่ม กลับมาที่บ้านประมาณตี 5:30ตอนนี้เหลือเพียงแค่กระบวนการเดียวคือค้นหาร่างของน้องต่อ ล่าสุดทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้ง3ข้อหาแก่นิ่มแม่น้องต่อ ทางด้านพนักงานสอบสวนสภ.บางหลวงเวลาประมาณ 15:30 น.แจ้ง3ข้อหานิ่มแม่น้องต่อหลังจากที่สอบปากคำนานถึง6ชั่วโมงพร้อมคุมตัวส่งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐมทันที 1. กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2. ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย 3. แจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน นิ่มลั่นน้องต่อตื่นงอแงก่อนเกิดเหตุดับโยนลงน้ำ จากกรณีที่น้องต่อเด็กชายวัย8 เดือนหายตัวไปจากอ้อมอกแม่ที่นครปฐมล่าสุดผ่านไปหลายสัปดาห์แล้วทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุถึงผลตรวจ DNA ของน้องต่อยืนยันว่าผลตรวจ DNA ระหว่างน้องต่อกับลุงแจ้อายุ 55 ปีตรงกันนั่นหมายความว่าทั้งคู่เป็นพ่อลูกที่แท้จริงไม่ใช่นายพุทธโดยลุงแจ้กับนายพุทธเป็นคนสนิทกันซึ่งวันนี้ได้นำลุงแจ้เข้ามาเข้าเครื่องจับเท็จ ที่กองพิสูจน์หลักฐาน1พร้อมซักถามและสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าลุงแจ้ถูกนำตัว มาเข้าเครื่องจับเท็จที่กองพิสูจน์หลักฐานและสอบปากคำเพิ่มเติม ลุงแจ้ไม่รับน้องต่อเป็นลูกบอกสั้นๆว่าไม่รู้ ตำรวจมีข้อมูลทางโทรศัพท์ข้อมูลการโทรเข้าโทรออกยืนยันตรงกันนิ่มหายตัวไปเมื่อเวลา ตี 3ถึงตี 5และคำบอกเล่าของพี่สะใภ้ว่านิ่มกลับมาที่บ้านเวลาตี 5:30ตอนนี้เหลือเพียงแค่กระบวนการเดียวคือค้นหาน้องต่อ จากการสอบสวนนิ่มเบื้องต้นให้การเล่าว่าน้องต่อตื่นงอแงตอนตี 3เพราะมีไข้อุ้มให้นมแต่ก็ร้องไม่หยุดจึงอุ้มเขย่าไปมาจนน้องต่อหล่นหัวกระแทกพื้นจากนั้นก็หลับไปแม่ก็เข้าใจว่าลูกหลับจนตี 5จะชงนมอีกรอบพบว่าลูกนอนเสียชีวิตไม่รู้จะทำยังไงกลัวความผิดและกลัวติดคุกไม่มีคนดูแลพ่อตาบอดแม่พิการติดเตียง จึงเก็บความลับมาตลอดและไม่คิดว่าจะเป็นข่าวดังคนเยอะไม่มีใครปรึกษาตำรวจที่สอบก็พูดจาข่มขู่ทุกอย่างทำให้ไม่กล้าพูด งานนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันหลังเห็นพิรุธนิ่มแม่น้องต่อ จากกรณีที่นางสาวนิ่มหรือแม่น้องต่อเด็กชายวัย8 เดือน ยอมรับสารภาพกับบุคคลภายนอกว่านำลูก ไปโยนลงในแม่น้ำห่างจากบ้านพักไม่ไกลมากนัก ต่อมาชุดสืบสวนสอบสวนได้เชิญตัวแม่ของเด็กมาที่สถานที่แห่งหนึ่ง เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง ในขณะที่เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำได้ลงน้ำปูพรมค้นหาน้องต่ออีกครั้ง ในจุดที่นิ่มบอกว่าเอาน้องต่อมาโยนลงน้ำ ทางเจ้าหน้าที่ได้เจอเบาะแสสำคัญเป็นแพมเพิร์สเด็กอายุประมาณ 8-10 เดือนไซส์ M ทั้งนี้ยังไม่ยืนยันแน่ชัดว่าเป็นของน้องต่อ ด้านเจ้าหน้าที่จึงทำการเก็บใส่ถุงเพื่อนำไปตรวจสอบเป็นหลักฐานต่อไป ล่าสุดช่วงหนึ่งในรายการโหนกระแสที่กู้ภัยค้นหาน้องต่อมาเล่าถึงภารกิจค้นหาน้องในน้ำ จุดที่นิ่มอ้างว่า ทิ้งโยนลูกลงไปในน้ำโดยกู้ภัยเล่าว่าเขารู้สึกแปลกๆตั้งแต่วันแรกๆแล้ว เพราะวันนั้นเขาลงไปงมในจุดที่ต้องสงสัย แล้วเห็นพ่อกับแม่เด็กมายืนยิ้มหัวเราะ แล้วถามกู้ภัยว่ามางมอะไรกันแถวนี้ ระหว่างที่กู้ภัยกำลังงมหาเด็กกันแบบโคตรเครียด แต่พ่อแม่เด็กดูชิลหัวเราะคิกคักกัน เจ้าหน้าที่กู้ภัยกับอาจารย์ปรเมศเห็นตรงกันว่าเด็กอาจมีชีวิตอยู่ เพราะมีช่วงเวลาปริศนา3 ชั่วโมงที่แม่ไปอยู่ริมน้ำจุดเกิดเหตุ และมีการใช้โทรศัพท์มือถือโทรหาใครบางคน ถ้าทิ้งศพไม่ควรใช้เวลาขนาดนั้น ต้องไขปริศนาให้ได้ว่า3 ชั่วโมงนี้ แม่เด็กทำอะไรตรงจุดนั้น และโทรหาใครกันแน่ นักอาชญาวิทยาอ่านพฤติกรรมนิ่มแม่ของน้องต่อยังมีพิรุธ จากคำสารภาพของนิ่มแม่ของน้องต่อเด็กชายวัย8 เดือน ที่ยอมรับว่าที่ผ่านมาโกหกแต่วันนี้พูดจริงนำลูกไปโยนทิ้งที่คลองท่อติดกับแม่น้ำท่าจีน ทว่าทั้งหมดเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของแม่เด็กวัย8 เดือนคนเดียว ขณะนี้ยังไม่มีพยานคนอื่นและยังไม่พบหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่า เด็กเคยอยู่ตรงนั้นเช่นเสื้อผ้าคราบเลือดทำให้นักอาชญาวิทยาอ่านพฤติกรรมและคำให้การของแม่ เป็นไปได้ว่าคำให้การของเธออาจจะไม่จริง ดร.ตรินโพรักษานักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยา และพฤติกรรมอาชญากร อาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลระบุว่า มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้แม่โกหก และปุ่มหลังของแม่อาจจะทำให้สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเธอตื่นตัวมากกว่าคนปกติ ผลการตรวจทางจิตเวชของแม่เด็ก8 เดือนไม่มีความผิดปกติทางจิต อาจจะหมายถึงไม่มีความผิดปกติรุนแรง โรคจิตเภทหรือมีอาการไบโพล่า แต่อาจจะมีนิสัยโกหก เพราะมาจากการเลี้ยงดูที่เติบโตมา การโกหกอาจทำให้ไม่ถูกรังแก ไม่ถูกกลั่นแกล้ง ไม่ถูกลงโทษ ไม่ถูกทำร้ายร่างกาย นักอาชญาวิทยาบอกอีกว่าจากการให้สัมภาษณ์ชีวิตของแม่เด็ก 8 เดือน ถูกบูลลี่กลั่นแกล้งมาตั้งแต่เด็กๆ ที่บ้านมีฐานะยากจน และทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คนหนึ่งกลายเป็นคนที่ไม่พูดความจริงไม่เป็นตัวเอง ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีคนที่ไว้ใจ ให้ปรึกษาเรื่องราวต่างๆ แม้จะมีการตั้งข้อหากับแม่เด็กวัย 8 เดือน ประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต แต่ยังไม่พบประจักษ์พยาน อาจารย์ตรินจึงยังไม่อยากให้ตัดประเด็นใดทิ้ง ทั้งกรณีที่เด็กยังมีชีวิตอยู่ หรือเสียชีวิต ทางคดีจำเป็นต้องรู้ช่วงเวลาที่เด็กเสียชีวิต เพื่อแจ้งข้อหาให้ชัดเจน รวมทั้งข้อหาซ่อนเร้นทำลายศพ ตำรวจต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าอำพรางศพด้วยวิธีใด และไม่สามารถอาศัยคำให้การของนิ่มเพียงคนเดียว ต้องสอบปากคำพยานแวดล้อม ควบคู่กับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์